อื้อหือ บรรยากาศนะฮะท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ นี่คือบ้านติมตอนที่ปิดไฟนะครับเนี่ย โอ้โห โคตรน่ากลัว ดูแสงพวกนั้นสิฮะ เชี่ยน่ากลัวจัด <laughs> แล้วคือแบบสภาพบ้านนี้คือแบบ โอ้โห ละเละตุ้มเป๊ะเลยนะฮะ มันเกิดอะไรขึ้น เออ ร้อยวันพันปี <laughs> ไม่เคยเป็นแบบนี้พอเดินมาเป็นเลย โอเค มา เราต้องขึ้นไปชั้นบนสินะ เอ่อ น้องหมี มีอะไร อุ้ย อ๋อ ไม่มีอะไร ประตูมันเปิดเฉยๆ โอ้ มีเสาไว้หน้าบ้านด้วย อืม เฮ้ย เสียงเด็กครับผม เฮ้ย เฮ้ย ฟุตบอลไม่เอาน่ะ ไงลูกฟุตบอลมันขยับไปเอง โอ้โห แล้วบ้าน ไม่จ่ายค่าไฟเหรอติม <laughs> ทำไมมันมืดอย่างนี้ อืม ไม่มีอะไร เฮ้ย มีอะไรปะอุ้ย เสียง เสียงฟังดูไม่ดีเลยครับ เปิดได้ไหม ไม่ได้ เป็นไร ไม่มีอะไร โอเค ไปต่อ ตรงนี้นี่เป็นที่บอกตรงนะฮะ เป็นจุดที่ผมงงมากเลยนะฮะ เล่นกี่ครั้งผมก็ยังงงอยู่ ว่าแบบ มันต้องแบบ ยังไงอ่ะ มันต้องให้ไปไหนอะไรประมาณนี้นะครับ คือแบบ มันไม่มีอะไรตายตัวเลยนะครับ ตรงนี้ อุ้ยเชี่ย อืม แค่นี้พี่ก็เอา เปิดไม่ได้ ขอบคุณครับ แม่ เหมือนมันจะให้เราเดินวนขึ้นวนแบบ ยังไงฮะ ผมไม่สามารถตอบได้ ขออภัยฮะ มีมอไซค์ผ่านหน้าบ้านนะครับเมื่อกี้ เฮ้ย อะไรอะ เอ๊ะ มันจะให้มาทำอะไร หึ อันนี้มีอะไร รูปนะฮะ เป็นรูปของติมกับเจนนะฮะ จากที่ผมเดานะ แม่ เพราะว่า <laughs> ในบ้านนี้ก็บ้านเขาอะนะ อืม อืม โอ้โห ตายตาย จะให้ทำอะไร อันนี้คือผมไม่รู้จริงๆนะฮะ ว่ามันต้องให้ไปต่อยังไง เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่ว่าผมมองว่ามันแบบ ยังไงอะ ไม่สามารถแบบเดาทางไปต่อได้จริงๆนะฮะ ว่ามันให้เราแบบเริ่มปฏิปต่อหาตรงไหนก่อนอะไรประมาณนี้นะฮะ คือแบบผมไม่รู้จริงๆ อืม ไม่ใช่ มันอาจจะให้เรากลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยฮะ มันต้องวน วน วนทั่วบ้านไปแบบเนี้ย เออ อ่า เปิดได้ไหม ไม่ได้ เนี่ย เอ้ย เสียงอะไร เอ้ย โห เสียงเด็กฮะ แม่เป็นคนมีมารยาทซะด้วย ปิดประตูให้ โคตรเจ๋ง อืม โห โผล่ในบ้านก็ไม่ดีนะพี่ อื้อหือ เป็นผมปิดไฟนอนแล้วนะ <laughs> อุ้ย อะไรอะ หกแปด หกเจ็ด หกหก หกห้า หกสี่ อะไรอะ หกเอ็ด หกสิบ ห้าเก้า ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าห้า คืออะไรอะ นี่แหละฮะ มันเหมือนมันต้องวนไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่สามารถตอบได้นะครับว่าเขาจะให้เราทำอะไร กดอะไรได้ไหม เฮ้ย เสียงเหมือนประตูเลยครับท่านผู้ชม ใครเปิดประตูวะ ห้องนี้ก็ยังเปิดไม่ได้ เฮ้ย มันดูไม่มีอะไรจริงๆครับท่านผู้ชม ไม่มีอะไรเลยอะ สิบสาม อ้าว แล้วเลขก็มาค้างที่สิบสามนะครับ อ้าว หรือว่ามันต้องรอให้เลขหมดก่อน เออ ทีวีดับไปแล้วฮะ อะไรอะ เหมือนเราอาจจะต้องขึ้นไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ ตรงนี้เป็นที่ที่ผมมองว่าแบบ เอาจริงๆนะ เป็นยาก แบบ <laughs> มันแบบ เอ้า เดี๋ยว โอ้โห บ้านพังยับกว่าเดิมนะฮะ อ้าว ประตู คืออะไร เฮ้ย มีเสียงโทรศัพท์ครับ ไป ลงไปรับโทรศัพท์กันดีกว่า เนี่ย ท่านผู้ชมมันต้องเดินขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างเงี้ย จากที่ผมแบบดูจากรอบที่แล้วนะฮะ รอบที่แล้วผมติดตรงนี้เป็นชั่วโมงเลยนะ มารับสายกันฮะ อะไรวะเนี่ย โห เสียงโคตรหลอนเลย ตรงนี้ไม่ได้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอ้โห บ้านโคตรรกเลย เฮ้ย เสียงประตู อ้าว ประตูตรงนี้เปิดครับ อืม แล้วก็ อะไรอะเบอร์ติดต่อของคนที่เราคิดว่าเจนอาจจะไปอยู่ด้วย โอเคขอบคุณ เฮ้ย เอา <laughs> ใครมันมาเล่นพลังจิตอยู่แถวนี้ ไม่เอานะ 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 แบบนี้ไม่มันเลยนะ เออ มีเสียงครับ เอาประตูห้องน้ำนี้ปิด เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้ โอเค รีบขึ้นไป เนี่ยครับ มันต้องวนขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้แหละฮะ ท่านผู้ชม แปลกอย่างเดียวก็คือไม่มีขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา เอ ดี <laughs> ไม่ใช่ละ นั่นมันสูตรเกม เนี่ยมันต้องขึ้นลงอยู่อย่างเงี้ย แล้วแบบ คือเอาตรงๆนะผมก็ ยังหาบทสรุปไม่ได้นะครับ ว่ามันต้องเริ่มจากตรงไหนปฏิปต่อยังไงนะฮะ เพราะมันแบบ เนี่ยมันไม่มีอะไรให้เลยอะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมคิดไปเองหรือเปล่า ปางห้างญาติห้ามญาติมันแบบ มันขยับได้นะฮะ ไม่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 ทุกท่าน <laughs> ฟังผมนะฮะ จิตปรุงแต่ง พูดพร้อมกันนะฮะ จิตปรุงแต่ง โอเค อ่าเดินลงมา มีอะไร ไม่มีอะไรอะ โอ้ยพี่ผมเดินวนหลายรอบแล้วนะ พี่จะให้ผมทำอะไรพี่บอกสิ กับข้าวถ้วยชามไม่ล้างเลย บ้านดูสกปรกมากนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่สกปรกสิ ต้องเรียกว่าสะอาดนะฮะ อุ้ยอุ้ยเหี้ย สะอาดเพราะมันล้างนะฮะ โอ้โห กูยังเล่นมุกไม่จบเลย ตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้วฮะ มาอ่านของวันใหม่ ตรงนี้เปิดได้ยัง ยังไม่ได้ มันอาจจะให้เราขึ้นไปด้านบนก็ได้นะฮะ ตอนที่ผมเล่นตอนเด็กผมจำได้ผมติดตรงนี้เป็นชั่วโมงเลยนะ เพราะว่าแบบ ไม่รู้ไงว่ามันให้ทำอะไร ห้องเจนเปิดฮะ ดูหน่อยสิ เอ้า
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
อะไรอ่ะ เอ้า อุ๊ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ ชัดเจนนะฮะ <laughs> ทำไมถึงไม่เชื่อแฟนวะเนี่ย โอ้โห มีข้ามเมนใครก็ไม่รู้ ไป โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ตุ๊กแกครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมตกใจตุ๊กแกนะฮะ โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ เมื่อกี้เด็กแว้นนะฮะ <laughs> ผมก็เงียบไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยกลับมาอัดใหม่นะฮะ แม่ โห นี่มันอะไรเนี่ย เชยเอ้ย เมื่อกี้ตกใจจริงนะผู้ชม อ้าว คาซีนครับ อุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห <laughs> ตกใจแบบไม่ทันนะครับ จู่ๆตรงนี้ก็มีจุด spawn จุด warp ซะงั้น โอเค เราต้องตามหาเจนนะฮะ ไป let's go โห นี่มันตึกอยู่ไหนวะเนี่ย ทางนี้ปะไม่ใช่ เฮ้ย โห เสียง เปิดประตูต้อนรับเลยนะ ตรงนี้หลบได้ปะอ่า ชัดเจน เหมือนจะได้ใช้ อืม เสียวๆยังไงไม่รู้ครับท่านผู้ชม เสียวๆแบบบอกไม่ถูก อะไรอะ เมื่อกี้ผมไม่ได้หันมาพอดีนะฮะ ตรงนี้มีตู้ โอเค สำรวจก่อน นี้เปิดไม่ได้ มีตู้แบบนี้ มันต้องมีอะไร เอ้า น่านไงกูว่าแล้ว ไม่ได้แดก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เอ้า เฮ้อ เฮ้อ ท่านผู้ชม มืดกึบ คืออะไรอ่ะ อ๋อ แม่งจะให้กูออก
เมื่อกี้มันไม่ใช่แบบนี้นี่
เออ ใช่ เมื่อกี้มันไม่ใช่แบบนี้นี่ เอ้า เรากลับมา หุย นี่มันประตูไปไหนก็ได้ <laughs> ใช่ไหม มันคือประตูไปไหนก็ได้ เอ้า
เฮ้ยเจน เจนรอผมก่อนอย่าเพิ่งไป เจน
โอ้โห
โถ่
เธอมาหลอกให้อยากแล้วก็จากไปนะฮะ โอ้โห เดินตัวแต้มตัวแต้ม เอ้า ด้านหลังตรงนั้นก็มีเจนอีกคนนึงนะฮะ สังเกตหลังกระจกใช่ไหม เปิดได้ปะ อะไรอะ กุญแจขึ้นสนิม สวย โอเคฮะ ต้องหาทาง เอ่อ เอากุญแจ เอาสนิม เอาสนิมออกจากกุญแจ อ่า ปึ๊บ อ่า หมอบ เปิดให้หมดก่อน เปิดได้ไหม ไม่ได้ โอเค ไปต่อ อุ้ย เชี่ย ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลย หวังว่านางจะไม่ได้อยู่แถวนี้นะฮะ ปึ๊บ เสียงโคตรใกล้ เซอร์ราว เจ็ดจุดหนึ่ง เปิดไม่ได้ เปิดไปไม่ใช่แบบเซอร์ไพรส์แบบนี้ก็ไม่เอานะ ตรงนี้มี เอ่อ ตู้นะครับ โอเค มีตู้ นี่เปิดไม่ได้ โห แม่งมีเสียงด้วย เงียบหน่อย ชะเงียบ เฮ้ย มันดูแปลกๆ มันดูแบบดูเงียบแปลกๆว่าตรงนี้มีจุดวาร์ปนะฮะ ทางไหนวะเนี่ย ที่แน่ไม่ใช่ทางนี้แน่นอน โหไอ้นี่หันหน้าเข้ามุม หันเข้าไปนะมึง อย่าหันออกมานะ นี่คืออะไร อ๋อ นี่ไง มันต้องผสมสารนะฮะ ได้ปะเดี๋ยวแป๊บนึง เอ่อ นี่ ไอโอดีน ต้องมีไอโอดีน กับอีกสารตัวหนึ่งผมจำได้ เดี๋ยวมา เอาไอ้เหี้ย เหี้ย เหี้ย นี่มันเหี้ยไปเดีย นี่มันเหี้ยไปเดีย โอ้โห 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 ช้างศึกเล่นไม่เวิร์ก ช้างศึกเล่นไม่เวิร์ก กูไปแล้ว ไอ้เหี้ย ไม่ อ่า โอเคครับ ท่านผู้ชม จากที่ผมสันนิษฐานนะฮะ ไอ้ตู้ตรงนี้ที่เรามาหลบเมื่อกี้คือมันไม่ได้นะฮะ คือแบบมันมีรูอ่ะ เออ แม่เมื่อกี้เราก็ไปพลาดไปเลยนะฮะ มารอบนี้ผมต้องเลี้ยวซ้ายแล้วก็เข้าไปหลบในตู้นั้น โอเคมา ทุกอย่างต้องเกิดขึ้นแบบรวดเร็วนะฮะ ไป ต้องปล่อยให้ไอ้นี่เดินไปก่อน โอเค มึงไปบัง มา เดี๋ยวมันก็หันมาหาเรานะฮะ ไป รีบเอากุญแจ แล้วรีบโกยเถอะโยม ใส่ อ่า นี่ เอาชิด อ่า มันต้องใส่อะไรนะ เดี๋ยวเพิ่งนะ ผมลืมละโอเค มันต้องใส่ไอ้แก้วน้ำเปล่านะฮะ ช่วยบ ดูตามสูตรมันมีสูตรอยู่ นี่ไง water กับอีกสารอันนึงนะฮะ ไป พร้อม เดี๋ยวเราต้องไปลุยกับไอ้หมอนี่ มา อย่าเสียเวลา รีบวิ่งไปฮะ เราจะไม่เสียเวลา ไป วู้ฮู้ อะไร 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 <laughs> ไม่ได้แดก บอกเลย ไม่ได้แดกนะฮะ รอบนี้ อุ้ย แม่ แม่คุณ ไปซะนะ <laughs> รอบเมื่อกี้พลาดไปหน่อยนะฮะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บไปยังเอ่ย อ่า ไปแล้ว มา แล้วก็มาเอา อยู่นี่ โอ้ย เอาจริงนะ <laughs> พังเลยพี่ พังเลย <laughs> เรียบร้อยนะฮะ ได้สารมาแล้ว คำถามคือ เราจะกลับไปแบบให้นางไม่เห็นยังไง เพราะมันต้องไปทางเดิม แล้วหลบตรงนี้ไม่ได้ด้วย อ้อม ดูก่อน ต้องดูการเดินของนางนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองมาหลบหลังโต๊ะตรงนี้ดูก่อนนะฮะ แล้วรอให้นางเดินออกไป มาดูกัน จะได้ไหม เฮ้ย ทำไมเงียบจังอะ ได้ป่าวะ ถ้าหลบหลังโต๊ะตรงนี้ โอ้ เป็นผมผมคานแบบย่องแบบไปไปด้านหน้าตรงนี้นะ เฮ้ย แต่เสียวมันไม่ได้วะ ไม่รู้ครับ ไม่ลองเท่ากับไม่รู้นะฮะท่านผู้ชม เตรียมตัว เตรียมตัว ผมเตรียมตัววิ่งละ ถ้าสมมุติมันแบบหลบฝั่งเก้าอี้ตรงนี้ได้ก็คือดีนะฮะ ดูไลวิ่งมันก่อน เอ้ย มันไปตรงนู้นแล้ว ผมว่าเราไปได้นะ โอ้ มันออกนอกห้องอยู่ สวยสวยสวย กูไปสิครับ จะรออะไร วิ่ง ไปไปไปเร็ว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 ออกมาออกมาออกมา กูได้อันใหม่แล้ว กูได้อันใหม่แล้ว เทเข้าไป เทเข้าไป อ่า ผสม เรียบร้อย สวยงาม ได้ไหมกุญแจ ต่อไปเราก็ต้องหยิบออก ไปด้วย เว้ยเฮีย กูไปแล้ว วายวายอะไร อะไร อะไร เอ้ยเอ้ย อะไร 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 สู้นะ สู้นะ เห็นอย่างนี้พี่สู้นะพี่ ผมสู้นะพี่ ผมสู้นะ เข้าหลบก่อน หลบก่อน หลบก่อน อืม หลบแล้ว หลบแล้ว หลบแล้วนะ หลบแล้วนะ เอ้า ไอ้เชี่ย มันเห็น อะไรวะเนี่ย โอ้โน อะไรวะเนี่ย มาครับท่านผู้ชม เตรียมพร้อมนะฮะ แม่มันให้เรามาเกิดตรงนี้ใหม่ เอาเช็ด ไอ้เหี้ย มาดิ มาดิ อ้า Jesus Christ no อืม เว้ย ไปไปไปติมติมติมวิ่งวิ่งวิ่งติมวิ่ง สู้เขาติมสู้เขา ไปสิติมวิ่ง ติมไม่วิ่งอ่ะ ไปติมติมติมวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย วู้ เกือบไปแล้วฮะ แม่เจ้า โอ้เกือบเกือบตาย ดูสิ ดีนะมันยังเซฟกุญแจไว้ให้นะฮะ ไม่ให้เรามาทำใหม่ ถ้าให้เราทำใหม่หมดนี่คือแบบเกมใจร้ายอยู่นะ แล้วก็แน่นอนนะฮะ เจนยืนอยู่หลังประตูรอเลย <laughs> เมื่อกี้นางวิ่งมาว่านางเลี้ยวไปฝั่งขวาไม่ใช่เหรอ เอ้าทำไมเป็นงี้วะเนี่ย เจนรอผมก่อน อ้าว
เจน
เอาอีกแล้ว อีเจน <laughs> เรียกอีแล้วนะ แม่ไม่รอเลย สุดยอด เจนน่าจะไปอีกตึกหนึ่งต้องหาทางไปต่อ ขอดูหน่อยสิ อะไรอะ นักศึกษาที่ต้องการใช้ห้องแลบแต่ยังไม่มีการ์ดสำหรับเข้าห้อง ให้ติดต่ออาจารย์วาวินที่ห้องพักอาจารย์ชั้นสอง โอเคครับ กดวิก <laughs> กดวิปสินะ ตอนนี้ไงวิปมันมาให้แบบ ไปชั้นสองครับ อ้าว ไม่ไปอ่ะ เออ โอ้ วิปเสีย ชอบจัง โอ้โห ไฟแดงมาอีกแล้วฮะ อืม คราบเลือดมาทางนี้ด้วย มีตู้อีกอะ คิดไม่ดีไปฮะท่านผู้ชม ตู้มันเยอะๆแบบนี้ <laughs> คิดไม่ คิดดีไม่ได้จริงๆนะ แม่เหมือนจะได้มีการสเตลเกิดขึ้นในวันนี้นะฮะ เดินดูให้หมด อันนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้ เอ้ย ได้เฉย เออเดี๋ยวนะ ห้องนี้ก็เป็นห้องเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นห้องไม่มีตู้ โอเค โอเค ไม่มีอะไร ปิดไป แต่ห้องสีแดงเนี่ยสิ ผมว่ามันต้องมีประเด็น ฮะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนสับสวิตช์ไฟนะครับ เฮ้ย นั่นไง กูว่าแล้ว จะให้ไปดีๆก็ไม่ได้นะฮะท่านผู้ชม ดู ดูนางทำ ขอไปแบบดีๆไม่ได้วะ อู้แบบว่า ช่วยครับเชงเง้อดูหน่อย โอเค มึงอย่าหันกลับมานะ โอ้ย ไปไหนอะ คนสวย ตามแบบห่างๆ เฮ้ยเฮ้ย ผมว่ามันหันวะ เอ้า มันไปไหนอะ ไปไหนไม่รู้ครับ รีบไปดีกว่า หืม เสียง เซอร์ราวมาก นี่ไงมันอยู่นี่ ค่อยๆตามครับ ใจเย็นๆ ตรงนี้ค่อยๆตาม ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นผมจะวิ่งเข้าห้องด้านหลังนะฮะ แล้วก็เข้าไปหลบตู้โดยทันที โอเค มาทางนี้ ดูดวงเท้าส้นสูงนาง อย่าเห็นนะ ค่อยๆ โอ้โห เชี่ยใกล้ระดับเซอร์ราวเฮ้ย อย่าหยุดดิ เออ นั่นแหละ เดินไปต่อ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ โอ้ย วินาที วินาทีชีวิต ไปนะ ไปนะ ไม่มีอะไรบักหมานต่อกันนะ ไปแล้วนะ โอ้ย ไปแบบนิ่งๆ อ่า นี่ไงวิบ ใช้ได้ละ ไปพี่ เราต้องไปชั้นสอง <laughs> อ้าวโหลดฉาก มี มี มีกระตุกนิดนึงนะฮะ โหลดฉาก ตึงตึงอย่างกับเสียงเซเว่นเลย โอเคครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ผมในรายการโอเคต้องขอตัดจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับ part นี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย มาครับท่านผู้ชม ผมก็เปลี่ยนใจเล็กน้อยนะฮะ มา เรามาเล่นกันต่อเลยดีกว่านะครับ อ่ะ เราต้องไปชั้นสอง โห แล้วชั้นหนึ่งเป็นไรวะเนี่ย แม่ตอนแรกผมว่าผมจะปิดคลิปไปแล้วนะฮะ แต่แบบ เออ ไปดูมันเพิ่งยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นาทีเองอะ ขอเล่นไปอีกสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ โห มืดมิดนะฮะ ไป let's go ดูโล่ง มา อืม เอามาอีกแล้ว เอ้า ชิด ว่าไงน้อง พี่ไปวะจ้า ม็อบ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  อ่า Jesus <laughs> เกือบอะ ผมจำได้ตรงนี้ แม่ โอ้โห ตรงนี้มันต้องหมอบนะครับ มันต้องกดคลิกขวาแล้วก็ก้มลงนะฮะ มันจะกดตัว C ย่องไม่ได้นะ เออ อุ้ยอุ้ย โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้ผมแอบชำเลืองเห็นนะครับ ว่านางยังอยู่ ยังอยู่เปล่า เดินละ โอเค โอ้ยครับ ไปแล้วนะ ใจเย็นนะน้อง โอเค อย่าหันมานะ ผิดกติกานะ ผิดกติกานะ เออ เฮ้ย ไกลไป ไกลไป แวบ โอเค มา กำเนิดอ้นคนล่าผี เอาเฮ้ย มันเดินติดบั๊กเหรอ โอ้ย ตกใจ ถ้าติดบั๊กตรงนั้นนี่คือแบบ จบเลยนะ แม่ เออกลับมา อะไรเนาะ ตาย ไปครับ มาที่โต๊ะคอม นี่ไง ตรงเอาบัตรนักศึกษา อันนี้ก็มันจะมีรหัสผ่านอยู่นะครับ นี่ไง กันลืม เราได้ตัวแรกไว้นะครับ ก็คือหนึ่งกับหก นี่นะฮะ เป็นรหัสผ่าน ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ นี่นะครับ รหัสมันจะอยู่ตรงนี้ครับ หนึ่งแปดสามสี่เจ็ดหก ตรงนี้นะฮะ เป็นรหัสนะครับผม โอเค มา ผมก็จะใส่ไว้นะ อันนี้ก็เป็นที่มาของรหัสนะฮะ อ่ะ ใส่ไป เอ่อ หนึ่ง แล้วก็ แปด สาม สี่ เจ็ด หก enter อ่า ได้ละ อ่า ได้บัตรมาแล้วนะฮะ แม่ มหาวิทยาลัยคันนายาว โห ชื่อ มา ต่อไปเราก็มีปัญหากับน้องคนนี้ละ เอ้า ไม่เดินกลับมาเหรอ แปลกจริงๆ โห ไปไหนอะ ทางใครทางมันนะพี่ ไม่ใช่ว่ามันจะหันหลังมากวนตีนเรานะ โอเค เราวิ่งไปดีกว่า เว้ย นั่นไงกูว่าแวะ กูว่าแวะ ไปละจ้า ไม่สน ฮู้ฮู้ เกือบ เกือบ แม่โชคดีนะ ไปทัน มาวิบ เอ้า วิบกดไม่ได้ เออ ตรงนี้สิ ไปครับ ไปเอาต้องไปต่อชั้นสาม ฮู้ ไม่ยาก ไม่ยาก พอได้อยู่ นึกถึงวิบแดงนะฮะ โอ้โห มา เรากลับมาชั้นสามชั้นนี้อีกแล้ว รูดคีย์การ์ดไป เสียงนี่คือแม่เรียกแขกเลยฮะ โอ้โห ทางเดินจะมืดไปไหน อ้าว เจอประตู มา วิ่งใส่ไป ตามเส้นได้ไปนะฮะ เราต้องตามหาเจนอีกแล้ว โอเคมา กำเนิดอ้นคนไม่กลัวผี มา มา มาเลย come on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  กูอยู่นี่ come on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  เอ้ย นี่ได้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  ไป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 ติมวิ่ง วิ่งวิ่งไอติมวิ่ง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 เฮ้ย วิ่ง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 ไอติมไอติมไอติม มึงอย่าเดินไอติมมึงอย่าเดินวิ่งวิ่ง ติมเพื่อนวิ่งหน่อย โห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 ต้องได้แล้วจังหวะนี้ ไอติมไอติมวิ่งไอติมวิ่งเออวิ่งได้ละ ไปฮะไปฮะกูไม่อยู่แล้ววัดใจ <laughs> อ้าว เออ เอ้าห้องเปื้อนเลือดฮะ เอ้า โอ้โห วาร์ป มีเอกสารนะฮะ พบแล้วนักศึกษาสาวที่หายตัวไปลึกลับ ร่วมหลายสัปดาห์นะฮะ เป็นศพจมกองเลือด แล้วก็มีเศษตะปูนะฮะ ว้าว ขอดูหน่อยสิ โอเค วันที่สามตุลาคมที่ผ่านมา ตำรวจได้พบศพนางสาวพัต พัต พัตรา อืม พัตตาศรีสกุล หรือชื่อเบลนะฮะ แล้วที่ห้องอเนกประสงค์ที่ไม่ได้มีการใช้งาน อื้อหือ ก็อยู่ที่ห้องอเนกประสงค์สินะ และปิดตายอย่างยาวนานในอาคารวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยคันนายาว <laughs> ชื่อชอบจัง เป็นเหตุให้ก่อนหน้านี้ไม่มีผู้ใดพบศพ จนกระทั่งเริ่มมีกลิ่นกลิ่นเหม็นออกมาจากห้อง ศพอยู่ในสภาพส่วนสวมชุดนักศึกษา นอนจมกองเลือด โดยในที่เกิดเหตุนั้นยังไม่พบว่าเป็นการฆาตกรรม หรือมีร่องรอยการข่มขืนแต่อย่างใด ทั้งนี้ยังพบเศษตะปูปนเปื้อนอยู่ใกล้ๆกับศพของผู้ตายอย่างปริศนา โดยทางตำรวจได้ส่งศพเพื่อเข้าชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้ววันนี้ ชีวิต <laughs> มันเว้นกันแบบนี้ ผมก็อาจจะอ่านติดขัดไปเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชม แม่ โอเค ผมว่ามันน่าจะต้องถึงเวลาตัดจริงๆแล้วล่ะ โอเคครับ เอาไว้สำหรับ part นี้ผมในรายการโอเคต้องขอตัดจบไปเพียงแค่นี้ครับผมไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับ part นี้ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย